เมื่อคุณนึกถึงประเทศที่สกปรก อันตรายและวุ่นวาย ความคิดของคุณคงนึกถึงอินเดีย แต่ถ้าฉันบอกคุณว่ายังมีที่อื่น ๆ ที่ชีวิตประจำวันสุดโต่งยิ่งกว่านั้นอีกล่ะ สถานที่ที่ขยะถูกแบ่งปันทางเท้ากับคนท้องถิ่น ที่ซึ่งอากาศที่คุณหายใจสามารถเป็นพิษต่อคุณได้อย่างแท้จริง และความยากจนเป็นเรื่องธรรมดาจนไม่มีใครแปลกใจอีกต่อไป จะมีประเทศอะไรกันบ้างนั่น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชม ฝากทุกท่านกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะ อันดับที่ 1 ไนจีเรีย ไนจีเรียไม่ได้มีแค่เรื่องน้ำมัน แอฟโรบิต้า และฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่วุ่นวาย มลพิษ และความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลกอีกด้วย ตอนเด็กๆ เมืองใหญ่ที่มีประชากรกว่า 25 ล้านคน ประสาทสัมผัสของคุณจะถูกโจมตีทันที เสียงแตรดังสนั่นไม่หยุด ควันดำพวยพุ่งออกมาจากท่อไอเสีย และเด็กๆ เดินเท้าเปล่าฝ่าแอ่งน้ำสกปรก ที่นี่ประชากรเมือง 60%อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด ไม่มีน้ำสะอาด ไม่มีไฟฟ้าที่เสถียร และไม่มีบริการเก็บขยะ ถนนหนทางกลายเป็นที่ทิ้งขยะแบบเปิด น้ำเสียไหลอย่างอิสระ ปะปนกับขยะพลาสติก ขยะอินทรีย์ และแม้แต่ขยะทางการแพทย์ เมื่อถึงฤดูฝน ทุกอย่างก็ล้นตลิ่ง ท่อระบายน้ำ ขยะ และโรคภัยไข้เจ็บ แล้วรัฐบาลล่ะ พวกเขาสร้างตึกระฟ้าเพื่อสร้างความประทับใจ แต่กลับลืมเรื่องท่อระบายน้ำเสียไปทุกวัน ขยะหลายตันถูกเผาบนถนน หรือในที่ทิ้งขยะผิดกฎหมาย ควันพิษปกคลุมไปทั่วละแวกบ้าน เด็กๆ สูดดมพลาสติกที่ละลาย แม่ๆทำอาหารด้วยถ่านเปียกผสมกับกระดาษสกปรก โรคทางเดินหายใจส่งผลกระทบต่อเกือบทุกครัวเรือน แต่ในโรงพยาบาลซึ่งเป็นที่ตั้งของพวกเขาไม่มีทั้งยาและออกซิเจน ไนจีเรียผลิตขยะมากกว่า 32 ล้านตันต่อปี แต่มีเพียงเศษเสี้ยวเดียวเท่านั้นที่ถูกเก็บ ส่วนที่เหลือกองรวมกันเป็นภูเขาระหว่างบ้าน และไม่ใช่แค่กระดาษเท่านั้น ยังมีผ้าอ้อมสำเร็จรูป เข็มฉีดยา ซากสัตว์ และขยะเคมีอุตสาหกรรม ทุกอย่างกองพะเนินอยู่เบื้องหน้าคุณ น้ำก็กลายเป็นพิษ แม่น้ำออเกน ทะเลสาบชาด และน้ำใต้ดินปนเปื้อนด้วยน้ำมันดิบ ยาฆ่าแมลง และโลหะหนัก ที่นี่การดื่มน้ำจากแหล่งกำเนิดเปรียบเสมือนการลงนามในหมายจับประหารชีวิต อหิวาตโรค ไข้ไทฟอยด์โรคบิด โรคตับอักเสบ โรคเหล่านี้กลายเป็นปัญหาประจำวันของชาวไนจีเรียหลายล้านคน และราวกับว่ายังไม่พอ เมืองนี้ยังเปรียบเสมือนนรกบนดิน ไม่มีสัญญาณไฟจราจร ไม่เคารพคนเดินถนน รถบรรทุก รถยนต์ รถจักรยานยนต์ และจักรยาน แย่งชิงพื้นถนนทุกตารางนิ้ว ราวกับเป็นสงครามเพื่อความอยู่รอด บางครั้งการจราจรติดขัดนานกว่า 6 ชั่วโมง บางคนต้องนอนในรถ บางคนต้องลงจากรถ และเดินเท้าเป็นระยะทางหลายไมล์เพื่อไปทำงาน ในขณะเดียวกัน โจรก็ฉวยโอกาสจากความล่าช้านี้ โทรศัพท์ กระเป๋า หรือแม้แต่อาหาร อะไรๆก็หายไปได้ในพริบตา และสำหรับผู้หญิงชีวิตของพวกเธอยิ่งยากลำบากกว่านั้นอีก การเป็นผู้หญิงในไนจีเรีย หมายถึงการต้องเผชิญกับการคุกคามทุกวัน ความรุนแรงเชิงโครงสร้าง และการเลือกปฏิบัติทางกฎหมาย หลายคนไม่กล้าเดินเพียงลำพัง ทั้งกลางวันและกลางคืน และเมื่อพวกเธอยื่นคำร้องศาลกลับเพิกเฉย ที่นี่กฎหมายคุ้มครองผู้รุกรานมากกว่าเหยื่อ แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น รัฐบาลก็ยังคงขายภาพลักษณ์ของมหาอำนาจแอฟริกายุคใหม่ ในอาบูจา ตึกระฟ้ายังคงเปล่งประกาย แคมเปญโฆษณาต่างยกย่องประเทศที่เจริญรุ่งเรือง แต่ในย่านยากจน เด็กๆยังคงคุ้ยหาอาหารในกองขยะ ไนจีเรียเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งรุนแรง ความก้าวหน้ามีอยู่จริง แต่สำหรับชนชั้นนำเท่านั้น คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างวุ่นวาย สกปรก และไร้ซึ่งความใส่ใจ เพราะที่นี่ขยะไม่ได้อยู่แค่บนท้องถนนเท่านั้น แต่ยังอยู่ในระบบอีกด้วย อันดับที่ 2 อียิปต์ เมื่อคุณนึกถึงอียิปต์ คุณอาจจินตนาการถึงพีระมิดอันสง่างาม วิหารโบราณ และฟาโรห์อันเป็นนิรันดร์ แต่เบื้องหลังโปสการ์ดสีทองใบนี้ ซ่อนความจริงอันมืดมนยิ่งกว่า นั่นคือประเทศที่ความงามของอนุสรณ์สถาน ตัดกับความเสื่อมโทรมของชีวิตประจำวัน ในย่านต่างๆ เช่น มานเชียนัสเซอร์ ซึ่งได้รับขนานนามว่าเมืองแห่งขยะ ผู้คนหลายพันคนอาศัยอยู่บนกองขยะอย่างแท้จริง ที่นั่นแพะกินหญ้าบนพลาสติก และเด็กๆ เล่นกันท่ามกลางเข็มฉีดยาที่ใช้แล้ว ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ เด็กๆ จะเรียนรู้การแยกขยะราวกับเป็นสมบัติล้ำค่า ไม่ใช่เพราะความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม แต่เพราะถุงขยะทุกใบมีโอกาสรอดชีวิต และในขณะเดียวกัน ในเมืองใหญ่ที่มีประชากรกว่า 22 ล้านคนแห่งนี้ อากาศก็อบอ้าวจนแทบหายใจไม่ออก ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยสีเทาอมน้ำตาลตลอดเวลา ฝุ่นทะเลทราย มลพิษจากอุตสาหกรรม การเผาขยะ และการจราจรที่ไร้การควบคุม ก่อกำเนิดเป็นส่วนผสมที่เป็นพิษ อนุภาพขนาดเล็กเกินมาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกแนะนำถึง 10 เท่า ที่นี่โรคเรื้อรัง โรคหอบหืด และโรคภูมิแพ้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น พวกมันเป็นเพื่อนคู่กายตลอดชีวิต แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดไม่ได้มีแค่ในอากาศเท่านั้น แต่รวมถึงน้ำด้วย แม่น้ำไนล์ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เคยหล่อเลี้ยงอาณาจักรต่างๆ ปัจจุบันมีของเสีย สิ่งปฏิกูล และสารเคมีตกค้างมากมาย ในบางพื้นที่น้ำประปามีกลิ่นเหม็นน่าขยะแขยง การดื่มน้ำประปาก็เหมือนการเล่นรูเล็ตรัสเซียน ครัวเรือนกว่า 20%ขาดการเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาด ในพื้นที่ชนบทและชานเมือง ครอบครัวต้องเดินหลายชั่วโมง พร้อมกับกระป๋องน้ำเพื่อตักน้ำจากคลองที่ปนเปื้อน ซึ่งน้ำเหล่านี้ยังใช้รดน้ำสัตว์อีกด้วย สุขอนามัยเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย ในย่านยากจน ห้องน้ำก็เหมือนส้วมที่คนหลายสิบคนใช้ร่วมกัน ขยะไหลลงสู่คลองเปิดท่ามกลางขยะและแมลงวัน ในฤดูร้อน ความร้อนอบอ้าวทำให้อากาศอบอ้าว ในฤดูหนาว น้ำสกปรกปะปนกับโคลน และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็ทวีคูณขึ้น เช่น อหิวาตโรค โรคตับอักเสบ และปรสิต โดยเฉพาะในเด็ก และหากคุณกล้าประท้วง ค่าใช้จ่ายอาจสูงลิ่ว ในปี 2019 ชาวอียิปต์หลายพันคนออกมาเดินขบวนบนท้องถนน เพื่อประณามการทุจริต และค่าครองชีพที่สูงลิ่ว ผลที่ตามมาคือมีผู้ถูกจับกุมมากกว่า 4,000 คน การปราบปรามนั้นโหดร้าย สื่อถูกควบคุมโดยรัฐ ที่นี่ความกลัวดังก้องกังวาน ราวกับฝุ่นทะเลทราย แต่สำหรับนักท่องเที่ยวทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ พีระมิดสะอาดสะอ้าน มีแสงไฟส่องสว่าง และล้อมรอบด้วยยามรักษาการ โรงแรมต่างๆ สว่างไสว ทัวร์ก็ไร้ที่ติ แต่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร เด็กๆ กลับดื่มน้ำสีน้ำตาล และคุ้ยหาเศษโลหะในถังขยะ อียิปต์เป็นประเทศที่มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง มีทั้งอนุสาวรีย์โบราณที่คนทั่วโลกยกย่อง และโรงพยาบาลที่ขาดแคลนแม้แต่ยาขั้นพื้นฐานที่สุด วัดศักดิ์สิทธิ์สำหรับนักท่องเที่ยว และชุมชนที่ไม่มีขนมปังสำหรับคนท้องถิ่น ที่นี่ความสกปรกไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนท้องถนน แต่มันฝังรากลึกอยู่ในระบบ และนั่นอาจจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดในการทำความสะอาด อันดับที่ 3 ปากีสถาน เมื่อคุณนึกถึงปากีสถาน คุณอาจจินตนาการถึงภูเขาสูงตระหง่าน ตลาดสดสีสันสดใส และมัสยิดอันโออา แต่เบื้องหลังภาพโปสการ์ดนี้ซ่อนความจริงอันโหดร้ายกว่านั้นไว้ นั่นคือประเทศที่จมดิ่งสู่วิกฤตด้านสุขอนามัย มลพิษ และการละทิ้งทางสังคม ในเมืองอาชี เมืองใหญ่ที่มีประชากรกว่า 20 ล้านคน ความวุ่นวายเป็นฉากหลังที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ท้องถนนเต็มไปด้วยรถยนต์ขึ้นสนิม ตลาดที่แออัด และกองขยะที่สะสมเป็นเวลาหลายวัน บางครั้งเป็นสัปดาห์ กลิ่นเหม็นอบอวน กลิ่นของน้ำเสีย อาหารเน่าเสีย พลาสติกไหม้ และซากสัตว์ การหายใจกลายเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพ ในหลายพื้นที่ไม่มีระบบท่อระบายน้ำ น้ำเสียไหลอย่างเปิดเผยหน้าบ้านเรือน ใต้ฝ่าเท้าของเด็กๆที่เล่นเท้าเปล่า ขณะที่ผู้สูงอายุนั่งเฉยๆอยู่หน้าประตูบ้าน มีชาวปากีสถานเพียง 36%เท่านั้นที่มีน้ำดื่มใช้ ในชนบท ครอบครัวหลายครอบครัวต้องเดินหลายชั่วโมง เพื่อเติมน้ำในบ่อน้ำที่ปนเปื้อน ซึ่งมักใช้ร่วมกับวัว ลา และสุนัข ผลที่ตามมานั้นร้ายแรงมาก ได้แก่โรคท้องร่วง เรื้อรัง อหิวาตโรค โรคตับอักเสบ และไข้ไทฟอยด์ โรคเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนหลายล้านคน ของเสียเหล่านี้ไม่เคยหายไปไหน ในอิสลามาบัดและฟาลาบา กองขยะล้นตลิ่ง ชาวบ้านทิ้งขยะลงบนถนนแล้วเผา ผลที่ตามมาคือ ควันดำปกคลุมไปทั่วละแวกบ้าน คราชีวิตผู้คนหลายพันครอบครัว ที่น่าเศร้าที่สุดคือ เด็กๆต้องทำงานในกองขยะเหล่านี้ ต้องคุ้ยหาผ้าอ้อมสกปรก เข็มฉีดยาใช้แล้ว และเศษแก้วที่แตกด้วยมือเปล่า เพื่อหาของมาขายต่อ ไม่มีถุงมือ ไม่มีหน้ากากอนามัย ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความหิวโหย และหากพื้นดินสกปรก อากาศก็ไม่ดีไปกว่านี้ ปากีสถานเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกมาหลายปีแล้ว บางครั้งหมอกควันปกคลุมท้องฟ้านานหลายสัปดาห์ติดต่อกัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินเกณฑ์ที่องค์การอนามัยโลกแนะนำถึง 12 เท่า ในโรงพยาบาล แผนกผู้ป่วยทางเดินหายใจเต็มไปด้วยผู้ป่วยมากมาย ทั้งโรคหอบหืด หลอดลมอักเสบเรื้อรัง โรคปอดร้ายแรง และการขนส่ง นับเป็นฝันร้าย รถบัสแน่นขนาดจนผู้โดยสารต้องรอนานเพื่อให้ไปถึงทันเวลา รถไฟที่ประดับประดาแทบไม่ขยับเขยื้อน และบนท้องถนน รถจักรยานยนต์ รถตุ๊กๆ รถยนต์ และรถเข็น ต่างแย่งชิงพื้นที่โดยไม่มีกฎเกณฑ์ การเดินทางแต่ละครั้งกลายเป็นเกมรัสเซียนรูเล็ต อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนไม่มีใครหยุดมองอีกต่อไป แต่ปัญหาที่ลึกซึ้งกว่านั้นยังคงอยู่ที่ความไม่เท่าเทียม ในขณะที่ชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่ในเมืองที่มีเครื่องปรับอากาศ ดื่มน้ำขวด แต่ยังมีอีกหลายล้านคนที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในชุมชนที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีบริการด้านสุขภาพ และไม่มีอนาคต การศึกษาคือสิทธิพิเศษ การเข้าถึงโรงพยาบาลก็เหมือนลอตเตอรี่ และหากคุณกล้าบน คุกก็รออยู่ ที่นี่เช่นเดียวกับในอียิปต์ การปราบปรามมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง อันดับที่ 4 บังกลาเทศ บังกลาเทศเป็นประเทศขนาดเล็ก แต่เต็มไปด้วยความท้าทายมหาศาล ด้วยประชากรกว่า 160 ล้านคน ที่อาศัยอยู่บนพื้นที่เพียง 148,000 ตารางกิโลเมตร ทำให้บังกลาเทศเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก ณ ที่แห่งนี้พื้นที่ทุกตารางนิ้วถูกแย่งชิงโดยผู้คนหลายล้านคนที่ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในแต่ละวัน ในดากา เมืองหลวง ความวุ่นวายมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ท้องถนนคับคั่งด้วยผู้คน เต็มไปด้วยยานพาหนะ ท่วมท้นด้วยขยะและน้ำเสีย ประชากรเพียง 40%เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงระบบสุขาภิบาลที่เพียงพอ นั่นหมายความว่าโรคต่างๆ เช่น อหิวาตโรค ไข้ไทฟอยด์และโรคบิด ฆ่าชีวิตผู้คนหลายพันคนในแต่ละปี มลพิษทางอากาศกำลังทำให้หายใจไม่ออก หมอกสีเทาปกคลุมเมืองเป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็ก ควันจากการเผาไหม้ของเสีย มลพิษจากอุตสาหกรรม และก๊าซจากยานพาหนะเก่า ที่ไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดี ในโรงพยาบาลทางเดินต่างๆ เต็มไปด้วยผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง เด็กหลายคนเติบโตขึ้นมา โดยไม่เคยได้สูดอากาศบริสุทธิ์ แต่เบื้องหลังความวุ่นวายด้านสุขภาพนี้ ยังมีกลไกทางเศรษฐกิจซ่อนอยู่ นั่นคืออุตสาหกรรมสิ่งทอ ซึ่งคิดเป็นเกือบ 80%ของการส่งออกของประเทศ และจ้างงานผู้คนหลายล้านคน แต่เบื้องหลังแบรนด์ดังระดับโลก ความจริงกลับโหดร้าย โรงงานที่แออัดยัดเยียด ไร้ระบบรักษาความปลอดภัย ผู้หญิงและแม้แต่เด็กต้องทำงานมากถึง 14 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อแลกกับค่าแรงที่ต่ำต้อย เหตุการณ์อาคารรานาพลาซาถล่มในปี 2013 ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 1,000 ราย ยังคงสร้างบาดแผลลึกให้กับผู้คน และแม้จะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ แต่การพัฒนากลับมีเพียงเล็กน้อย ราวกับว่ายังไม่พอ บังกลาเทศเป็นหนึ่งในประเทศที่เสี่ยงต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติมากที่สุด ทุกปี พายุไซโคลน น้ำท่วม และพายุพัดถล่มหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ครอบครัวหลายล้านต้องสูญเสียบ้านเรือน พืชผลทางการเกษตร และวิถีชีวิต การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ทำให้ภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และรุนแรงยิ่งขึ้น แม่น้ำซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งน้ำของชีวิต ปัจจุบันกลับกลายเป็นลำธารที่เป็นพิษ พัดพาขยะพลาสติก ยาฆ่าแมลง ขยะอุตสาหกรรม และน้ำเสีย ในชนบท ครอบครัวต้องเดินทางหลายไมล์เพื่อเติมน้ำจากแหล่งน้ำที่มักใช้ร่วมกับสัตว์ น้ำดื่มสะอาดเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยที่หาได้ยาก บังกลาเทศเป็นประเทศที่ขัดแย้งกันเอง ในด้านหนึ่ง บังกลาเทศเป็นแหล่งผลิตเสื้อผ้าให้กับโลก และเศรษฐกิจของบังกลาเทศกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ในอีกด้านหนึ่ง ประชาชนหลายล้านคนต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในสภาพที่ไร้มนุษยธรรม ติดอยู่ในความยากจนและความไม่แน่นอน ที่นี่ความหวังและความสิ้นหวังอยู่ร่วมกันในทุกท้องถนน ทุกบ้านและทุกสายตา อันดับที่ 5 อินโดนีเซีย เมื่อคุณนึกถึงอินโดนีเซีย คุณอาจนึกถึงบาหลี ชายหาดอันงดงาม นาข้าวขั้นบันได และวัดวาอารามอันสง่างาม แต่เบื้องหลังภาพโปสการ์ดนี้กลับมีความจริงอีกอย่างหนึ่งที่น้อยคนจะรู้จัก นั่นคือประเทศที่จมอยู่กับขยะ มลพิษ และภัยพิบัติทางธรรมชาติ ในจาการ์ตา หนึ่งในมหานครขนาดใหญ่ที่สุดของโลก มีประชากรมากกว่า 30 ล้านคน แต่ละวันเริ่มต้นด้วยควันไอเสีย การจราจรติดขัดไม่หยุดหย่อน ทำให้เมืองเป็นอัมพาตไปหลายชั่วโมง รถยนต์ รถจักรยานยนต์ และรถโดยสารที่ทรุดโทรมหลายพันคันพ่นควันดำปกคลุมผู้อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่อง การหายใจกำลังกลายเป็นอันตรายในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือพลาสติก ปัจจุบันอินโดนีเซียเป็นประเทศที่สร้างมลพิษทางพลาสติกในมหาสมุทรมากเป็นอันดับ2รองจากจีน ทุกปีมีขยะมากกว่า 1 ล้านตันลงสู่ทะเล แม่น้ำจีตาโรเมซึ่งไหลผ่านเกาะชวา ถือเป็นหนึ่งในเส้นทางน้ำที่มีมลพิษมากที่สุดในโลก พื้นผิวแม่น้ำเต็มไปด้วยถุงพลาสติก ขวด และเศษซากอื่น ๆ ถึงกระนั้นผู้คนหลายพันคนก็ยังคงหาปลาจากขยะ และบางครั้งก็ถึงขั้นตักน้ำขึ้นมาใช้ ในสลัมของจาการ์ตาและสุราบายา ครอบครัวต่างๆ อาศัยอยู่บนกองขยะอย่างแท้จริง เด็กๆ เล่นกันในตรอกซอกซอยที่เปียกโชกด้วยขยะ และกระดูกที่สึกกร่อน เมื่อถึงฤดูฝน เมืองนี้จะกลายเป็นหนองน้ำที่เต็มไปด้วยเชื้อโรค ฝนตกหนัก พัดพาสิ่งสกปรก ประชาชนอพยพ และโรคระบาดก็ระบาด ราวกับว่ายังไม่พอ อินโดนีเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่เผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติมากที่สุด ทั้งแผ่นดินไหว สึนามิ และภูเขาไฟระเบิด ทุกปี ครอบครัวหลายพันครอบครัวต้องสูญเสียบ้านเรือน และต้องสร้างบ้านใหม่ ประชาชนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ท่ามกลางสภาพการที่เลวร้ายยิ่งขึ้น อันดับที่ 6 อินเดีย เมื่อเรานึกถึงอินเดีย เรานึกถึงวัดวาอารามอันสง่างาม ประวัติศาสตร์อันยาวนานนับพันปี ประเพณีทางจิตวิญญาณ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่เบื้องหลังความมั่งคั่งทางวัฒนธรรมนี้ซ่อนความจริงอันมืดมนยิ่งกว่า นั่นคือประเทศที่ความสกปรก มลพิษ และความยากจนข้นแค้น อยู่ร่วมกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยประชากรกว่า 1.4 พันล้านคน อินเดียจึงเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ2ของโลก การเติบโตของประชากรนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อทรัพยากรธรรมชาติ โครงสร้างพื้นฐาน และบริการขั้นพื้นฐาน ผลที่ตามมาคือวิกฤตทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือมลพิษทางอากาศ เมืองใหญ่ ๆ อย่างดี มิมเบอร์ โกกาตา บังกาลอ และจีน ถือเป็นเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลก อากาศเต็มไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และ PM 10 ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างยิ่ง องค์การอนามัยโลกระบุว่า คุณภาพอากาศบางครั้งสูงเกินมาตรฐานความปลอดภัยที่แนะนำถึง 20 เท่า สาเหตุมีหลายประการ ได้แก่ การเผาถ่านหินจำนวนมาก อุตสาหกรรมยานพาหนะหลายล้านคันที่ก่อมลพิษ สถานที่ก่อสร้าง รวมถึงการเผาขยะและเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในที่โล่งแจ้ง ผลที่ตามมานั้นร้ายแรงอย่างยิ่ง ชาวอินเดียหลายล้านคนต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคหอบหืด หลอดลมอักเสบเรื้อรัง โรคภูมิแพ้รุนแรง และมะเร็งปอด เด็กและผู้สูงอายุเป็นเหยื่อรายแรก ในฤดูหนาวเมื่อลมอ่อนและชาวนาเผาถ่านในไร่นา สถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายลง มลพิษทางน้ำ แม่น้ำคงคา อันศักดิ์สิทธิ์เป็นทั้งแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต และปัญหาสุขภาพ ทุกวันมีน้ำเสียที่ไม่ได้รับการบำบัด ขยะอุตสาหกรรม พลาสติก และแม้แต่ซากสัตว์หลายล้านลิตร ไหลลงสู่แม่น้ำ กระนั้นผู้ศรัทธาหลายล้านคนยังคงอาบน้ำ สวดมนต์ และบางครั้งถึงกับตักน้ำดื่มจากแม่น้ำในพื้นที่ชนบท ครอบครัวหลายครอบครัวต้องเดินทางหลายกิโลเมตร เพื่อตักน้ำ แต่น้ำเหล่านี้มักปนเปื้อน น้ำใต้ดินปนเปื้อนสารหนูและฟลูออไรด์ทำให้เกิดโรคเรื้อรัง ความผิดปกติทางร่างกาย และแม้แต่ความผิดปกติทางระบบประสาท การดื่มน้ำเพียงแก้วเดียว อาจกลายเป็นภัยคุกคามที่คุกคามชีวิตได้ สุขอนามัยและของเสีย ชาวอินเดียมากกว่า 200 ล้านคนยังคงขาดแคลนห้องน้ำที่สะอาด ในหลายภูมิภาค การถ่ายอุจจาระในที่โล่งยังคงเป็นเรื่องปกติ สิ่งนี้ปนเปื้อนดินและน้ำใต้ดิน ส่งเสริมการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อ เช่น อหิวาตโรคและโรคบิด โครงสร้างพื้นฐานด้านสุขาภิบาลยังไม่เพียงพออย่างน่าเศร้า ในเมืองใหญ่และหมู่บ้าน น้ำเสียไหลลงสู่สิ่งแวดล้อมโดยไม่ได้รับการบำบัด ขยะกองพะเนินบนท้องถนน ก่อให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคอย่างถาวร อินเดียคือความขัดแย้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ด้านหนึ่งคือตึกระฟ้าทันสมัย วิศวกรคอมพิวเตอร์กำลังสร้างอนาคต และวัดวาอารามอันงดงามที่นักท่องเที่ยวหลายล้านคนมาเยี่ยมชม อีกด้านหนึ่งคือสลัมที่ไม่ถูกสุขอนามัย โรงพยาบาลแออัด ขาดแคลนแม้กระทั่งยาขั้นพื้นฐานที่สุด และเด็กหลายล้านคนต้องดิ้นรนเอาตัวรอดบนท้องถนน ที่นี่ความมั่งคั่งและความยากจนข้นแค้นอยู่ร่วมกันทุกวัน นี่คือดินแดนแห่งความแตกต่างที่โหดร้ายที่สุด จิตวิญญาณและความสกปรก นวัตกรรมและความยากจน ความหวังและความสิ้นหวัง มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นกันด้านล่างได้เลย และก่อนจะจากกันไป เราอยากรบกวนให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา คุณจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานั่นเอง